ลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด และจะเป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิตที่ครบครันที่สุดของภาคกลางตอนบน และภาคเหนือตอนล่าง ภายใต้แนวคิด สุขทุกวันที่สวรรค์นคร ในฐานะผู้พัฒนาพื้นที่แห่งอนาคต เราตระหนักถึงศักยภาพของนครสวรรค์ ซึ่งเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงภาคกลางและภาคเหนือ รองรับการขยายตัวของเมกะโปรเจกต์ต่างๆ ของภาครัฐที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมชูจุดเด่นทั้งทางด้านวัฒนธรรม เทศกาลประจำจังหวัด อัตลักษณ์ท้องถิ่น โดยร่วมมือกับชุมชน ดึง Local Essence ร่วมสร้างเสน่ห์แห่งการท่องเที่ยว ให้คนรู้จักเมืองนครสวรรค์มากขึ้นในหลายมิติ รวมไปถึงการเปิดพื้นที่ศูนย์การค้าเป็นตลาดจริงใจ เพื่อสนับสนุนสินค้าทางด้านเกษตรของประเทศไทยเราอีกด้วย เราตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ให้เซ็นทรัลนครสวรรค์ให้เป็นมากกว่าศูนย์การค้า เป็น Mixed Use แห่งอนาคต เติมเต็มการใช้ชีวิตของผู้คนได้อย่างเต็มรูปแบบ ประกอบไปด้วย ศูนย์การค้า โรงแรม คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ และ urban park ขนาดใหญ่ และในอนาคตอีกใกล้ก็จะมีโรงพยาบาลชั้นนำที่เสริมความแข็งแกร่งให้เราอีกด้วย โดยเราจะร่วมกับผู้ประกอบการของนครสวรรค์ เสริมให้นครสวรรค์เป็น New Destination ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและก็ต่างประเทศให้มาเที่ยวและใช้ชีวิตมากขึ้น ช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจของจังหวัดเป็นการสร้างธุรกิจ สร้างแหล่งท่องเที่ยว สร้างงาน กระจายรายได้ให้กับจังหวัด และเพื่อสร้างการเติบโตให้กับเมืองอย่างยั่งยืน สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงพันธมิตรร้านค้าที่ให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนโครงการนี้มาด้วยดีโดยตลอด และหวังอย่างยิ่งว่าเซ็นทรัลนครสวรรค์จะช่วยเสริมศักยภาพของจังหวัดนครสวรรค์ให้โดดเด่น พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณวรยาจิราธิวัฒน์นะครับ กรรมการ
ตื่นเต้นแทนชาวจังหวัดนครสวรรค์ เพราะว่า วันนี้ เซ็นทรัลได้มาเปิดนะฮะศูนย์การค้าที่นี่ ซึ่งผมเชื่อว่า ฝ่ายวิจัยของ บริษัทเซ็นทรัล นะครับพัฒนาคงจะ ดูแล้วว่าจังหวัดนครสวรรค์ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คเป็นศูนย์รวมนะฮะของการค้าการลงทุนนะ ผมผมคิดว่าไม่เพียงแต่แค่จังหวัดนครสวรรค์ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจที่จะมา ชมห้างมาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาใช้สไตล์ ไลฟ์ในเรื่องของชีวิตต่างๆแต่จังหวัดอื่นๆนะครับใน ภาคเหนือตอนล่างสองก็คือ อุทัยธานี กำแพงเพชรพิจิตรอาจจะรวมถึงชัยนาทที่ติดกันนะซึ่งมีประชาชนกว่าสามล้านคนนะครับที่มาใช้บริการที่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ และผมก็เชื่อมั่นว่า เซ็นทรัลนครสวรรค์เนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเติมเต็มเรื่องของ ธุรกิจท่องเที่ยว นะ ซึ่งจากการที่ ท่านวรัญญาท่านวรยาจิราธิวัฒน์ท่านได้แจ้งแล้วว่า นอกจากห้างสรรพสินค้าแล้วยังมีศูนย์การแพทย์นะครับยังมีโรงแรมที่รองรับนะฮะแล้วก็มีบริการอีกมากมายที่จะเกิดขึ้น ทางเซ็นทรัลเองก็ได้มาช่วยในงานท่องเที่ยวเช่นเทศกาลหุ่นโคมไฟ นะครับและที่สำคัญ ท่านก็มาเปิดในช่วงที่เรากำลังเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนนะฮะก็คือ เป็นเทศกาลแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้ทีมงานของเขานั้นก็มาด้วยนะครับในการจัดการงานวันนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยขับเคลื่อนและก็เติมเต็ม สิ่งที่ผม ประทับใจใน เซ็นทรัลนครสวรรค์ก็คือการที่บริษัทเองนะครับ มีนโยบายที่จะรับ พนักงานนะฮะพนักงาน ที่ทำงานที่เซ็นทรัล นครสวรรค์นะเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะฮะไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะฮะครับฉะนั้นตรงนี้เป็นนโยบายที่ ชื่นชื่นอกชื่นใจชาวจังหวัดนครสวรรค์มากนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะโยกย้ายได้อย่างเช่นว่า คนที่ทำงานอยู่ที่เซ็นทรัล ทางภาคกลางก็ดี ภาคใต้ก็ดีหรือภาคอีสานก็ดีก็สามารถจะโยกย้ายมาอยู่ที่นี่ได้เพื่อกลับภูมิลำเนาดูแลครอบครัวนะครับอีกประการหนึ่งซึ่ง นโยบายของเซ็นทรัลเองก็คือการส่งเสริม เศรษฐกิจฐานรากเช่นสินค้าโอท็อป สินค้า ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนนครสวรรค์นะซึ่งท่านก็จะช่วยกันส่งเสริมนะฮะรวมถึงธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจร้านอาหารต่างๆตรงนี้ก็เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับโอกาสตรงนี้ในการพัฒนาสินค้าของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเจมส์จิรายุและเบลล่ารานีโอ้โห
เฮ้ ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัดอั้นทำไมล่ะครับส่งเสียงมาโอ้เมื่อกี้นี้โชว์ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นให้ทั้งสองคนทักทายแฟนๆนครสวรรค์ก่อนนะครับเชิญครับ
ครับก็สวัสดีนะครับแฟนๆชาวนครสวรรค์นะครับ แล้วก็แฟนๆที่มากันในวันนี้ด้วยนะ มาจากกรุงเทพก็เยอะแยะเลยนะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอมากๆนะฮะ
อ่าเบลล่าล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีแฟนๆ ทุกๆคนเลยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดต้อนรับให้ซอเรนูกับอาซาได้ไหมคะ
เออใช่กงกรรม
นี่ ใช่กรงกรรม
เอ้า
ใช่ที่นี่เลยครับที่นครสวรรค์นี้
ค่ะ
นี่คำถามต่อไปกันเลยจะถามเลยว่ามีความคุ้นเคยหรือว่าเคยมานครสวรรค์หรือเปล่านี่
<laughs>
อาถามดีกว่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างได้มานครสวรรค์ในครั้งนี้ครับเชิญเลยฮะ
ที่สุด
คือผมดีใจมากครับที่ได้มานครสวรรค์คือจริงๆแล้วผมเป็นคนพิจิตรบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกับ
โอ
ที่นครสวรรค์ด้วย
้
แล้วก็ได้มีโอกาสแวะเวียนมาตอนเด็กๆบ่อยๆอยู่แล้วที่นี่อ่าแล้วก็นี่ล่าสุดก็นี่เล่นกรงกรรมไงกับคุณเบลคุณเบล
ครับ เออ
ค่ะ
กงกรรมนี่คืออำเภอไหนนะฮะในเรื่อง
เยอะมากเลยค่ะอยู่ทั้งตาคลีชุมแสงตาซีอยู่ปากน้ำโพ
หลายที่เลยใช่ไหม ครับ
ใช่ใช่เรียกว่าหลากหลายอำเภอ
แบบ หลายหลาย ใช่ค่ะ
ครับ
ใน
เบล
ก็
นครสวรรค์
ล่าล่ะครับ
รู้สึกอย่างที่บอกคือมันผูกพันมากๆอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเราก็คือเล่นละครด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่ถ่ายก็มีโอกาสได้มา
อืมอืมอืม
แต่ว่ายังไม่เคยมาเยือนหลังจากที่ละครออกเลยค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกดีใจมากๆที่ทุกคนให้การต้อนรับขนาดนี้นะคะ
อ๋อ
ขอบคุณมากอบอุ่นมากค่ะ
อ่าเมื่อกี้เจมส์ออกคือยังไงเหมือนกันเหรอ
ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะใช่ไหมน่าน่าจะใช่นะ
ตั้งแต่ละครออนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นกงกรรมดังมากๆนะครับนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่โชคชะตาฟ้าลิขิตให้สองท่านนี้มาอยู่บนเวทีนี้ในวันนี้นะครับกับงานสุดยิ่งใหญ่กับ Grand Opening ของ Central นครสวรรค์นะครับถามถึง Central ดีกว่าเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เห็นตั้งแต่ด้านหน้าแล้วเนาะที่มาถึงนะครับรู้สึกว่านี่คือ Central ที่แตกต่างมากๆนะเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ผมเอ่อประทับใจมากนะครับคือแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดของศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์นี้นะครับก็คือมีมาสคอต
อ่ะ
ใช่
อ่าใช่ใช่
มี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 มาสคอตซึ่งซึ่งมีหลากหลายสีมากถ้าเกิดว่าตรงบริเวณข้างหลังนี้จะเห็นสีฟ้านะครับก็เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แบบน่ารักแล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้
ครับ
ใช่ที่ชอบชอบครับ
เบลล่านะครับ
ค่ะก็อันดับแรกที่มองเห็นเลยนะคะประทับใจดีไซน์เพราะรู้สึกว่าเซ็นทรัลนครสวรรค์คือดีไซน์ไม่เหมือนที่อื่นมีความดึงเอกลักษณ์ของความเป็นนครสวรรค์ออกมาแล้วแบบมันโดดเด่นเห็นได้ตั้งแต่ข้างหน้ารวมถึงมีทั้งพื้นที่สีเขียวอะไรต่างๆด้วยที่ไม่ใช่แค่เหมือนศูนย์การค้าแต่ว่าสามารถเป็นไลฟ์สไตล์เราสามารถมาแบบเออ
อืม
hang out ที่นี่ได้แล้วก็น่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขเหมือนสวรรค์นครค่ะ
ใช่ถูกต้องเลยเราต้องการให้นี่เป็นเหมือนสวรรค์นคร
อืม ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีเขาเรียกว่าไงนะโอ้เป็นแบบเรียกว่าเทพบุตรกับนางฟ้า
เฮ้ย
มาที่นี่ก็คงจะไม่เกินไปนะฮะคราวนี้ขอพูดถึงพี่น้องชาวนครสวรรค์กันหน่อยดีกว่าเพราะผมเชื่อว่าสองคนนี้ก็น่าจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานานมากๆแล้วที่ทุกคนพร้อมใจกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณตรงนี้ด้านบนแล้วก็ด้านบนไปอีกเนี่ยมาเพื่อเจอผู้สองคนโดยเฉพาะเลย
โอ้ด้านบนด้านบนทักทายด้านบนก่อนเลย
นะฮะอ่ะ ชั้นสามส่งเสียงหน่อยแล้ว
ชั้นสามมาเออ
นี่นะฮะ
ชั้นสองชั้นสาม
เป็นไงบ้างครับเจอพี่น้องนครสวรรค์วันนี้ครับเจมส์ฮะ
โอเค ครับก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนนะครับแล้วก็เอ่อวันนี้เราก็ตั้งใจทำโชว์ขึ้นมาเพื่อให้มาสร้างรอยยิ้มนะครับแล้วก็มาให้ทุกคนแนะนำให้รู้จักในศูนย์การค้านครสวรรค์นะครับที่เราตั้งใจมากๆที่จะทำเพื่อเป็นสเปซสำหรับชาวนครสวรรค์จริง
ครับแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงมาด้วยดินแดนแห่งความรัก
ๆครับผม ใช่ครับ
จริงๆเพลงนี้มีความหมายดีมากเลยนะฮะ
ครับ
เหมือนกับที่นี่มันเป็นดินแดนแห่งสวรรค์ที่ทุกคนได้อยู่กับความรักนี้ป่ะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อ่าเบลล่าล่ะครับ
ค่ะไหนไหน sound check ชั้นสามแล้วขอเสียงชั้นสองด้วยได้ไหมคะ
ไม่เบาเหมือนกัน
ค่ะ
ชั้นหนึ่งหน่อยไหม
แล้วชั้นหนึ่งล่ะชั้นหนึ่งเป็นไงคะ
เนี่ยเราต้องให้เบลล่าขอเองไงไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแคนลองขอนะอ่ะขอเสียงให้เบลล่าหน่อยครับ
นี่เป็นไง
ก็ดังนะ
ได้เหมือนกัน
ได้อยู่ดี
เบลล่าลองขอเองสักทีหนึ่ง
ทีนี้ขอเสียงให้เจมส์จิค่ะ
ใช่ใช่เสียงใช่
แม่มันมีอิทธิพลจริงๆนะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้ครับขอเสียงตัวเอง
อ๋อ
เอาออกมา
ลองขอเสียงพี่แคนเนี่ยครับ
เอาขอเสียงให้แคนหน่อยครับ
อืม
ฉันรักพวกเธอขอบคุณมากสองหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆครับนี่คือวันสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครสวรรค์นะค Grand Opening เซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ อย่างที่บอกครับ เราต้องการให้ที่นี่เต็มไปด้วยเมฆ และนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีนะครับ เพื่อเป็นการถ่ายภาพร่วมกันในช็อตแรกของเราครับ กล้องกลางเลยนะฮะ ว้าว กล้องกลางนะครับ ขออนุญาตนับนะครับ วิดีโอนี้ด้วยนะฮะ
กลับโรงแรมคอเคล็ด
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงสุดยิ่งใหญ่ของเราในค่ำคืนนี้ด้วยฮะ นี่ถือเป็นนาทีประวัติศาสตร์นะครับที่เราได้ร่วมเฉลิมฉลองพร้อมกันในครั้งนี้นะ ใครที่พลาดวันนี้ไปไม่ต้องเสียดายครับยังมีการ